สวัสดีครับ หลาย ๆ ท่านคงเคยได้ยินคนทำคอมพิวเตอร์พูดถึงคำว่า forward port กันบ้างนะครับ การ forward port นั้นก็คือการทำให้อุปกรณ์ หรือเซิร์ฟเวอร์ภายในระบบเครือข่าย สามารถใช้งานจากภายนอกได้ เช่นการดู CCTV จากภายนอก การเชื่อมต่อเข้ามาเพื่อใช้ระบบซอฟต์แวร์ภายในบริษัท เช่นพวกโปรแกรม ERP หรือการเชื่อมต่อเข้ามาเพื่อใช้งานไฟล์เซิร์ฟเวอร์เพื่อดึงข้อมูล ไฟล์งานประเภท Word Excel เป็นต้น สิ่งต่างๆ เหล่านี้ล้วนเป็นการเรียกใช้งานเซิร์ฟเวอร์จากภายนอกด้วยการ forward port ครับ การ forward port นั้นสามารถทำได้กับสายสัญญาณ internet 3 แบบด้วยกัน อย่างแรกเลยก็คือการใช้ internet แบบ Fixed IP ซึ่ง ISP จะแจก Public IP ประจำตัวคุณมาให้ ทำให้คุณสามารถเรียกใช้งานจากภายนอกได้อย่างต่อเนื่อง อย่างที่ 2 ก็คือการใช้ Dynamic DNS ซึ่งคุณจะใช้งาน internet แบบไหนก็ได้ที่เป็นแบบ Public IP บางคนอาจสงสัยว่า Public IP นั้นคืออะไร Public IP นั้นก็คือ IP ที่คุณสามารถเรียกใช้งานจากภายนอกได้นั่นเอง เมื่อคุณได้ Public IP มาแล้ว คุณก็สมัครบริการฟรีที่ชื่อว่า Dynamic DNS เพื่อให้ Public IP Match หรือว่าจับคู่กับ Public IP ที่อยู่กับขา WAN ของคุณ เวลาที่คุณอยู่ภายนอก คุณก็จะสามารถเรียกใช้งานด้วยชื่อ Dynamic DNS ที่คุณสมัครไว้ บางคนอาจถามว่าทำไมต้องสมัคร Dynamic DNS ด้วยนะครับ คำตอบก็คือเวลาที่ ISP แจก Public IP มาให้คุณ หากเป็น internet โดยทั่วไปแล้ว IP มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ทำให้คุณไม่สามารถใช้งานระบบจากภายนอกได้ แต่ปัญหาในปัจจุบันอย่างหนึ่งก็คือ ISP ส่วนใหญ่มักจะแจก Public IP สลับกับ Private IP มาที่เราเตอร์ของคุณ ซึ่งหาก ISP แจก Private IP มายังเราเตอร์ของคุณ แม้คุณจะสมัคร Dynamic DNS เอาไว้ คุณก็จะไม่สามารถเรียกใช้งานระบบจากภายนอกได้ อย่างที่ 3 นะครับก็คือการใช้บริการ Fixed IP Anywhere บริการตัวนี้ไม่ว่าคุณจะใช้ internet ประเภทไหน หรือ ISP จะแจก IP อะไรมาก็ตาม บริการ Fixed IP Anywhere นี้จะจ่าย Public IP มายังเซิร์ฟเวอร์หรือเราเตอร์ของคุณ เสมือนหนึ่งเอาระบบของคุณมาเชื่อมต่อที่สวิตช์ของ IDC Cat เลย ทำให้คุณสามารถใช้งาน Fixed IP ได้อย่างต่อเนื่องและมีเสถียรภาพ ในการใช้งาน Fixed IP Anywhere นั้น คุณสามารถประยุกต์ใช้งานได้อย่างหลากหลายเลยนะครับ เช่นคุณอยู่ในหน่วยงานราชการแห่งหนึ่ง หรือคุณเป็นสาขาบริษัทของต่างประเทศที่หนึ่ง หน่วยงานของคุณได้รับ Private IP เพื่อใช้งาน internet ได้อย่างเดียว แต่หากคุณต้องการตั้งระบบภายในแผนกของตัวเอง เพื่อให้สามารถเรียกใช้งานจากภายนอกได้ คุณก็สามารถใช้บริการ Fixed IP Anywhere ได้เช่นกันครับ บริการ Fixed IP Anywhere นั้นสามารถใช้งานได้กับ internet หลาย ๆ เส้นพร้อม ๆ กัน เช่น หากคุณมี internet 2 เส้น ความเร็ว 10 เมกทั้ง 2 เส้น คุณสามารถรวมโหลดเป็น 20 เมกแล้วใช้บริการ Fixed IP Anywhere ได้เช่นกัน เมื่อ internet เส้นใดเส้นหนึ่งล่ม Fixed IP Anywhere ก็ยังคงใช้งานได้ตามปกติ เพียงแต่speed ในการรับส่งข้อมูลจะลดลงมาบ้างเท่านั้น สำหรับความปลอดภัยของการ Forward port นั้นผมแนะนำว่า หากคุณมีการ Forward port จากภายนอกมาภายในระบบ จะต้องมีการทำ Authent หรือการใส่ Username Password ในทุกๆ Service ด้วยนะครับ ผมหวังว่าในวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อย สวัสดีครับ